สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ ขนมปังนุ่มๆแบบนี้นะคะ บ้านไหนมีวิปครีมเหลือๆนะคะ ใช้ไม่หมดมาเลย นี่ให้ดูเนี่ยเนื้อขนมปังสีสวยมาก สูตรนี้ทำไม่ยากเลยค่ะมือเองเลยนะคะเปิ้ลนวดมือด้วยนะคะ สูตรนี้
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
เปิ้ลใส่วิปครีมนะคะ ลงในอ่างผสมนะคะ วิปครีมดูใสๆเพราะว่าเปิ้ลเอาไปอุ่นมานะคะ ใครจะใช้เย็นๆก็ได้นะคะนี่แล้วแต่นะ จากนั้นนะคะนมรสจืดค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ยีสต์ค่ะ เมื่อยีสต์กระจายตัวดีแล้วนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ นมผงค่ะ ใครไม่มีนมผง ใช้วิปครีมผง คอฟฟี่เมดผง หรือตัดออกเลยได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ นวดจนเป็นฟิล์มนะคะ นวดมือได้นวดเครื่องได้นะคะนะ แล้วแต่ใครถนัดนะคะ สูตรนี้เปิ้ลไม่ได้ใส่เนยหรือเอ่อน้ำมันเพิ่มนะคะ เพราะว่าในวิปครีมเนี่ยเขามีไขมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะ วิปครีมเปิ้ลใช้เป็นแบบแดรี่นะคะ เป็นวิปครีมแท้นะคะ เปิ้ลจะคนสักพักพอแป้งหายแฉะ หมดผงแป้งดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิ้ลก็จะใช้มือนวดเหมือนกันนะคะ เปิ้ลนวดนะคะ ใช้วิธีจับยกฟาดพับไปเรื่อยๆนะคะ นะ แป้งจะไม่ค่อยติดมือมากนะคะ แต่ยังติดมืออยู่นะคะ นะเปิ้ลยกสูงๆนะคะ จับฟาดแล้วพับแบบนี้นะคะ นะ เขาก็จะหายแฉะประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังมีติดมือบ้างเล็กน้อยปกติของการนวดมือนะคะ ฟิล์มเปิ้ลก็ไม่ได้ฟิล์มมากนะคะ เปิ้ลนวดแค่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ จากนั้นนะคะ พักในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือจนขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ อากาศเย็นอาจจะพักมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ อากาศร้อนอาจจะพักสักไม่ถึงชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้ดูขนาดโดเป็นหลักนะคะ ปิดฝานะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งขึ้นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาแบ่งนะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ เอามือลูบแป้งนะคะ กันติดนะ เปิ้ลจะยกโดออกมาเลยนะคะ มาไล่ลมแล้วก็มาแบ่ง ก้อน ก้อนละประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกรัมนะคะ สามก้อนนะคะเรียบร้อยแล้วจากนั้นนะคะเราจะ ไล่ลมนะคะครึ่งกลมค่ะ ครึ่งกลมคร่าวๆนะคะ เราจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะให้กลูเตนคลายตัวก่อนนำมาขึ้นรูปค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะพิมพ์ที่เปิ้ลใช้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมหรือ ยี่สิบคูณสิบคูณสิบ นะคะสเปรย์น้ำมันเรียบร้อยแล้วกันติดนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันเลยนะคะหยิบมาทีละก้อน นะคะเปิ้ลจะรีด ยาวๆไล่ลม เดี๋ยวเราจะรีดละม้วนธรรมดาเลยค่ะคืบกว่าๆนะคะ กับด้านค่ะ พับขอบเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนปกติเลยนะคะไม่ต้องม้วนอัดแบบแน่นมากนะคะด้านล่างนะคะทำแบนๆแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเก็บตะเข็บได้นะคะจากนั้นเปิ้ลวาง เรียงลงไปในพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำสามก็เอาด้านตะเข็บตรงนี้ลงนะคะด้านล่างนะตะเข็บลงด้านล่างนะคะ ตะเข็บตรงนี้เราก็เก็บ ให้เรียบร้อยนะคะแล้ววางเรียงลงไปในพิมพ์นะคะเอาตะเข็บด้านนี้ไว้ด้านล่างนะคะนะเวลาแป้งขึ้นเขาจะได้ไม่เปิดออกมา โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสามก้อนนะคะจากนั้นพักแป้งนะคะให้ขึ้นจนอีกประมาณหนึ่งเซนถึงขอบพิมพ์แล้วค่อยวอร์มเตาเพื่อเตรียมอบนะคะ ตอนนี้นะคะขนมปังก็ขึ้นดีแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณแบบหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะประมาณนี้เปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวพอเตาร้อนเราจะเอาเข้าอบเลยนะคะ ก่อนอบนะคะเปิ้ลจะทาด้านบนด้วยไข่หนึ่งฟองผสมนมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะเปิ้ลทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทาไข่เรียบร้อยดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะสีเข้มไปนิดเนาะเราเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะร้อนๆใครอยากเช็คสุกนะคะใช้เทอร์โมมิเตอร์นะจิ้มเทอร์โมมิเตอร์ยาวๆนะคะจิ้มไปตรงกลางนะคะให้ได้เก้าสิบห้าองศาขึ้นไปนะคะแปลว่าสุกนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะคลุมผ้านะคะพักทิ้งเอาไว้ให้เขาเย็นเย็นสนิทเลยนะคะแล้วค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะเปิ้ลลาไปก่อนกับขนมปังวิปครีมนะคะกำจัดวิปครีมเหลือๆในตู้เย็นนะคะจะได้ไม่ต้องทิ้งให้เสียของ ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ